ครับผมกำลังเปิดเตากลองเพลทดลองเผาครั้งที่ 6 นะครับ เป็นไม้ไผ่สร้างไพร ส่วนที่ 1ที่ 2 จากข้างล่างนะครับ เป็นโคนไม้ถึงกลางไม้ ใช้เวลาเผาไป เกือบจะ 2 วันครับ คือเวลาอบด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาเผาจริงๆเนี่ยเริ่มตอน ตี 2ปิดเตาตอน 10 โมงนะครับ ก็ประมาณ 18 ชั่วโมง ในการเผา 18 ชั่วโมงในการเผานะครับ ตรงนี้ที่เราโอบดินไว้ก็เคาะเคาะอันนี้เตาก็ต้องเล่นกับดิน อยู่เหนือลมนะลูก อยู่เหนือลม ไทยอยู่เหนือลม มาทางนี้มายืนข้างลูกฝั่งนี้ ได้ ก่อนอื่นพ่อก็เอาดินออกก่อนนะฮะ เอาดินออกก่อน ตรงขอบดิน ดินออกก่อนนะคะ แล้วพ่อก็เอา ค้อนยางเคาะเคาะหน่อย โอ้ออกยากเหมือนกันนะเนี่ย ตอนเอาออกเนี่ยพ่อจะต้อง ไม่ให้เขา พ่อจะต้อง ไม่ให้เขาคว่ำลงอีกด้านหนึ่ง เพราะว่า ถ้าคว่ำลงอีกด้านหนึ่งเนี่ย พ่อจะต้องโอบดินใหม่ เพราะฉะนั้นพ่อต้องวางให้ดี นี่ค่ะ วางกับพื้น นี่คือลักษณะข้างใน ของถ่านการเผาถ่านไม้ไผ่ มีถ่านข้างนอกเนี่ยเป็นถ่านที่ไม่หวังผลก็จะเป็นขี้เถ้า ส่วนไปดูถ่านที่เป็นหวังผลที่เป็นข้างในนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นก็เคลียร์พื้นที่ก่อน ที่จะวางถ่านก่อน แล้วก็ถ่านที่ไม่หวังผลเนี่ยพ่อก็จะ ใส่ถุงไว้ต่างหาก ถ่านไม่หวังผลพ่อก็ใส่ถุงไว้ต่างหากแต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือพ่อจะต้อง ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากาก ตัวเล็กไปหาแม่เหรอ
<laughs> ไปแล้ว น้อง น้องไปเร็ว น้องไปเร็วมาก
ถ่านที่ไม่หวังผลพ่อก็เอาใส่นี่ ชั้นนอกทั้งหมดเนี่ยเป็นถ่านที่ไม่หวังผล อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่860บ๊ายบายลูก
<laughs>
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่860เตานี้พ่อทดลองซ้ำ เงื่อนไขเดิม อยู่ที่มากกว่า802ชั่วโมง จะว่าเดิมก็ไม่เดิมเท่าเดียวเพราะว่ามีตัวแวรี่นี่อยู่ก็คือว่า พ่อเปลี่ยนระยะเวลาแช่อุณหภูมิไว้มากกว่า800บางจุดนะครับ อยู่ที่2ชั่วโมง ในขณะที่เตาที่แล้วเนี่ยพ่ออุณหภูมิไว้ที่801ชั่วโมง อันนี้พ่อเอาอุณหภูมิไว้ที่802ชั่วโมง รถเดี๋ยวเข้ามาใกล้มากลูก มีฝุ่นตั้งก็ต้องใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากแล้วมายืนเหนือลมนะคะ มายืนเหนือลมนะครับ
ไหนคือเหนือลม
เหนือลมก็คือต้นลมเป็นต้นลม ดูวิธีการทดสอบว่าลมไปทางไหนข้าวหอมขยับออกลูก เนี่ยลมไปทางไหนครับ
ทางนี้
เพราะเราต้องมายืนต้นลมเท่านี้ เราสามารถทดสอบได้อย่างไรว่าลมไปทางไหน เราก็เอาสิ่งที่เบาๆปลิวกับลมโรยลงจากข้างบน นะคะ อันนี้คือถ่านที่ไม่หวังผลจะเป็นขี้เถ้าอย่างนี้ ยังมีถ่านที่ไม่หวังผลข้างบนอีกนะนี่ นี่ นี่ นี่ครับอย่างเงี้ย
อยากช่วย
อยากช่วยอ่ะ ได้ถุงมือไหม เอาจับเลยไม่ดำ
ทำมือ
ไม่มีถุงมือเด็ก
ทำ
ดำไหมไม่จับก็ได้
จับ
ลองจับดูดำไหมครับ ไม่ดำใช่ไหมล่ะดำบ้างนิดหน่อยใช่ไหมลูก
ดำนิดหน่อย
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้าง
ร้อนร้อนร้อน มันร้อน
มันร้อน
มันร้อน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 
ร้อนเหรอลูกเหรอ
คือแบบร้อนมาก
ร้อนไหม เดี๋ยว อันนี้คือถ่านไม่หวังผลนะคะ
ถามแม่
ถ่านไม่หวังผลก็คือถ่านส้นถ่านเอาวางเลยค่ะวางเลยค่ะ ถ่านพวกนี้พ่อจะเอาไปทำเครื่องกรองน้ำ นะครับ เครื่องกรองน้ำ เอาละ ต่อไปเป็นถ่านหวังผลค่ะ เดี๋ยวขยับออกนิดนึงนะคะ
เนี่ยเราถามน้อง
ขยับนิดนึงครับ เดี๋ยวไปช่วยพ่อตรงยืนตรงนั้นค่ะช่วยเรียงนะคะ ช่วยเรียงค่ะ เรียงค่ะ
สวัสดี
เรียง เป็นระเบียบค่ะ
เน
เรียงให้เป็นระเบี่ยบ
เด็กหญิง เด็กหญิงตั้งใจมากอะบอกเลย ใช่ไหม
เรียงให้เป็นระเบียบเลยค่ะ
ทำไมถึงตั้งใจ <laughs> ตั้งใจเรียงยัง ตะกล้อง คือแบบ ต้องมั่นใจว่ากล้อง
เรียงเลยค่ะ
เรียง
เรียงให้เป็นระเบียบ
ขวัญระวัง
พี่ขอเอาจากพ่อให้ โอ้โห ยัง
เรียงให้เป็นระเบียบเลยค่ะ
ทำไมทางนี้มันสวยจัง
เฮ้ยทำไมถ่านสีเป็นสีเรนโบว์อะ
อือฮึ
สีสวยอ่ะ
พ่อหนูเรียงไม่ทัน
ถ่านสีสวยมาก แป๊บนึงไปก่อน
อือฮึ เป็นไงลูก ถ่านจะแกร่งไม่แกร่งเรามาดูตรงที่เคาะดูนะฮะ นะ ถ้าเสียงกลมๆก็จะ เสียงก็จะเพี้ยน ขนาดต่างกันเสียงก็จะต่างกัน นะ ผมก็จับเป็นคู่คู่ไหนก็ได้เลย ถ้าถ่านแตกจะเสียงจะไม่ดัง ต้องเอาท่อนที่ไม่แตกท่อนที่ไม่แตก นี่ถ่านแตก แสดงว่า
ถ่านแตก
ใช่ค่ะวางไว้นะครับ ได้ข้อสรุปคร่าวๆเบื้องต้นนั่นคือว่า ตรงโคนไม้เนี่ยครับ จะเทียบกับเครื่องที่ผมเปิดเตาที่5เนี่ยจะค่อนข้างต่างกันมากนะครับ สรุปแล้วเนี่ยส่วนไม้สมมุติว่ามีไม้ไผ่ส่วน1ส่วน2ส่วน3ส่วน4จากต้นไม้ถึงโคนไม้ครับ ส่วนที่ได้ถ่านสวยคือส่วนที่3 4อันนี้เตานี้ส่วนที่1 2จากโคนขึ้นไป ออกมาก็เป็นแท่งสวยแต่ผิวไม่สวย แล้วก็ความแกร่งเนี่ย เคาะออกมาก็ได้บางท่อนแต่ไม่เยอะขนาดนั้น นะครับยังมีแตกบ้างนะฮะ เนี่ยแตกถ้าแตกหักปั๊บมันก็จะไม่ดัง ไปล้างมือลูกไปแล้วกลับบ้านกัน เดี๋ยวพ่อทำให้ดูเอาสักแท่งหนึ่งครับ มาหอมนะครับแท่งนี้ แท่งหนักๆครับ ต้องจับเบาๆลูกจับเบาๆ นี่ อันนี้จับอย่างเงี้ยจับเบาๆ จับเบาๆจับแตะเอามือแตะแตะนิดเดียวแตะนิดเดียวนะฮะ จับไว้จับไว้อ่ะเคาะ นะ
พ่อเป็นคนจับกันเลยกัน
นะฮะ เตะ อันนี้มา โอเคอันนี้เป็นไงครับแตกถ่านแตก นี่แตกไหม ไม่แตกใช่ไหมครับ อันนี้แตกแล้วครับ โอเค let's go วางไว้นี่เหรอลูก เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคืนนี้จะมาทำความสะอาด แล้วก็ อบทำความสะอาดล้างแล้วก็อบนะครับ ก่อนที่จะส่งให้คุณพ่อคุณแม่แพ็คเป็นของขวัญต่อไปครับ ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย